สภาพถนนข้าวสารนะ มนุษย์นี่นับคนเดินได้เลยอ่ะ
คิดว่าจะเป็นได้ขนาดนี้
มันเหมือนไอ้เนี่ยนะมันเหมือนแบบพวกหนังสยองขวัญนะนะ ที่แบบ ทุกอย่างแบบเป็นเมืองร้างหมดเลยอ่ะ อืม ดูดิ ดูดิ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงจิ๊ก
ตอนนี้อะครับอ่าจะหกโมงเย็นละอีกสิบนาที
ปกติหกโมงเย็นข้าวสารจะเป็นยังไง
คนเริ่มมากันเยอะนะครับเพราะอากาศมัน เริ่มดีแล้วไง
มัน อากาศมันเริ่มเย็นนะ
อืม ใช่
แต่แบบพอมาดูอะ ดูแล้วแบบ มันไม่มีมันไม่มีมนุษย์เลยอะ แล้วแบบว่าเซเว่นเจ๊ง ทุกร้านเจ๊งหมดเลยมันเหมือนเราเดินอยู่ในเนี่ยอยู่ในหนังซอมบี้อะ ไม่มีแม้กระทั่งแบบเจ้าของร้านไม่มีแบบอะไรเลยอะดูดิ เห็นนะ เดิมทีมันคือเป็นสถานที่ระดับโลกอะนะ คือคนมาจากทั่วโลกอะเพื่อเพื่อที่จะมา มาเที่ยวมาเยี่ยมชมอะไรอย่างเงี้ยเออจากเราเคยเห็นในหนังอะไรนะหนังเรื่องอะไรจิ๊ก The Beach
The Beach
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่มันแบบเราไม่เคยคิดแต่ว่าที่เนี่ยมันจะเป็นที่ที่มันแบบ ประกาศเซ้งอ่ะให้คนมาเช่าอ่ะ ก็ไม่มีคน ทุกร้านแบบ แม้กระทั่งธนาคารอ่ะยังปิดเลยอ่ะมีร้านเปิดอยู่ร้านหนึ่งนะ
เข้าไปหาเขา
ไม่มีคนเลยนะพี่
ไม่มีครับ
แล้วทำไมพี่ถึงเปิดเนี่ยร้านพี่เปิดอยู่ร้านเดียวเลยอ่ะ
ก็เปิดได้อย่างนั้นนะ
เหรอ
เปิดก็ไม่มีคนหรอก
ทั้งถนนทั้งเส้นมีร้านพี่ก็เปิดอยู่ร้านเดียว ดูนะครับ สุดยอดเลยฮะ เหมือนเมืองซอมบี้เลยอะ แม้กระทั่งบางร้านเนี่ยที่เขาเปิดเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเปิดเป็นขายของชำร่วยอะ เขายังปิดเลยคือมันไม่มีคนเดินจนถึงขั้นไม่สามารถทำธุรกิจได้อะ บัดดี้นะถ้าใครเคยมานะปัจจุบันก็ แทบจะแบบ ไม่มีคนเลย คือเซเว่นแทบจะเกือบทุกสาขานี่ปิดหมดเลยนะฮะ มันจะกลายเป็นร้านแบบ แบบไทยๆเปิดแทนหมดเลย น่าเป็นไงบ้างครับที่นี่
คะ
เงียบไหม
เงียบจ้ะ
เงียบคือคือไม่มีคนเลยเหรอหรือยังไง
ก็มีอย่างเงี้ย มี
คนสองคน
อ่ามีที่อย่างเงี้ย
ป้าขายที่นี่มากี่ปีแล้ว
เกือบจะสามสิบปี
สามสิบปี นี่คือวิกฤตขั้นรุนแรงไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
รุนแรงมาก รุนแรงมาก เชื่อไหมป้านี่
ไม่มีคนมาซื้อเลย
สองเดือนสามเดือนนี่เครียดจนนอนไม่หลับ จนต้องมาเดินตะเวน แบบเหมือนจะคนจะบ้าเลยอะ
อืม
มันไม่รู้จะทำยังไงอะเนาะ
เออ แบบ ขายของขายของกินไปวันๆข้าวห้องก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ไหนไหนจะโรคประจำตัวต้องเราก็มี
เป็นกำลังใจให้นะป้าเดี๋ยวผมขอเดินดู ผมไม่เคยเห็นสภาพนี้เหมือนกันอืม เป็นไงบ้างจิ๊ก
ก็รู้สึกเห็นใจครับคนที่เขาเคยทำมาค้าขายได้ตรงนี้ก็ลำบาก
วัยรุ่นหลายคนโตมาที่นี่นะ
ใช่ผมเองก็เคยมาถักผมเดดล็อกมากินเหล้ากินเบียร์ ไม่เคยเห็นสภาพอะไรแบบนี้เลยครับ สงสารป้าเมื่อกี้ เดี๋ยวผมแวะมาซื้อผัดไทยไข่เจียวเขาสักจานหนึ่งครับ
อืม ใช่ เนี่ยดูสิ นี่นะครับอีกอันหนึ่งนะพื้นที่ให้เช่า หลายคนเคยมีแฟนอยู่ที่นี่ เคยได้เพื่อนที่นี่
ใช่เมาอ้วก
เคยเมาอ้วกอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนี่ปัจจุบันแบบ
เปลี่ยนไปแล้ว
ที่นี่มันแทบไม่เหลือ แทบไม่เหลืออะไรเลยฮะ ดูว่า ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบเปิดอยู่ไม่กี่ร้านนะ
ครับ บางคนเขาเปิดก็เปิดไปอย่างนั้นแหละไม่รู้ว่าจะเปิด มีลูกค้าหรือเปล่า
อืม โอ้โห
แต่ก่อนร้านแบบนี้จะมีเยอะมาก
เมื่อก่อนร้านนี้มีเยอะมากนะร้านนี้ยังอยู่ไม่ได้เลยอ่ะ อืม ขายเอ่อสมัยก่อนนะ มันจะเป็นจุดที่ขายโจ๊กโจ๊กชื่อดังเลยแล้วก็จะมีพวกข้าวกงข้าวแกง ปัจจุบันแบบแทบไม่มีคนเดินเลยนะ
อืม
ธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับร้านนวด ร้านอาหารนะหรือไม่ก็ สถานที่นัดกินดื่มกันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะหยุดพูดนะและให้ดูความเงียบดีกว่า จิกถ่าย หยุดพูดนะหนึ่งสองสาม นี่คือผมได้หยุดเพื่อให้ฟังว่าเสียงมันเงียบมากๆจริงๆอ่ะ มันแทบจะไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะมันได้เสียงมันจะเป็นเสียงที่มาจากรองเท้า ของพี่ผู้หญิงอ่ะ แค่เดินนะก็ได้ยินเสียงแล้วว่าดูดิ เหมือนกับเมืองร้างอะผมเคยมีโอกาสไป ไป ภูเก็ตตอนหลังสึนามิถล่มนะบรรยากาศไม่ต่างกันเลยนะ มันคือ มันคือภัยพิบัติมันคือวิกฤตเลยนะ ซูซี่นะฮะสมัยก่อนที่คนแบบดังมากๆมันแทบจะไม่มีที่เดินเลยนะฮะปัจจุบันแทบจะไม่เหลือ แทบจะไม่เหลืออะไรเลยอะ คือมันตรงนี้จะเป็นโซนที่เขาขายของ ที่เป็นของชำร่วยนะอันนี้เป็นของชำร่วยของแบบ souvenir
อืม
คือยังยังไม่สามารถที่จะเปิดกิจการได้เลยอะ แม้กระทั่งร้านขายเสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ คือเวลากี่โมงครับเจ๊ ทุ่ม
ตอนนี้หกโมงสิบห้าครับ
หกโมงสิบห้านะ บรรยากาศข้าวสารตอนหกโมงสิบห้านาที นะครับ มีลูกค้าแล้ว มีลูกค้าแล้วพี่
มาทานด้วยกันมา
อ่าเดี๋ยวผมจะมาซื้อ พี่มาถ่ายรูปเหรอครับ
อากาศ บรรยากาศอย่างนี้ไม่ได้มี ได้ง่ายๆนะ
อ่าไม่ได้
บรรยากาศอย่างนี้มียากนะคะ
นี่นะครับแม่ฉีดยาแล้วนะจ๊ะ
กุ้งค่ะ
ร้าน สุดท้ายนะร้านเดียวร้านสุดท้ายใน ถนนข้าวสารแล้วฮะที่ยังเปิดอยู่
ป้าพรชนกค่ะ
มีประมาณกี่ร้านจากสมัยก่อนถ้าร้านแนวป้านั้นผัดไทยไข่เจียวเนี่ย
โอ้ เยอะมาก
ยี่สิบร้านถึงเกิน
ได้
ป้านี่เป็นเจ้าแรกๆเลยครับ
เจ้าแรกๆเลยค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้เป็นเจ้าสุดท้าย
เจ้าสุดท้าย
อยู่ตั้งแต่เจ้าแรกถึงเจ้าสุดท้ายนะคือ
เจ้า เจ้าสุดท้ายแล้วก็
เปิดมากี่ปีแล้ว
จะอยู่ต่อไปค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้ว
เกือบสามสิบปีแล้วค่ะ เขาก็มีนะ
มันเป็นรสชาติที่ เราเคยกินมาหลายหลายปีเคยครับ สมัยมาเที่ยวตอกข้าวสาร
เหมือนเยอะเหมือนเยอะมากนะดูกุ้งนะ
รสชาติ ครับ
กุ้งเป็นกุ้งเลยนะฮะ
ครับแปดสิบ
อืม ปิดแล้วเหรอพี่
เก็บครับ
วันนี้ได้ยอดเท่าไหร่ฮะ
ไม่มีครับ
ศูนย์เลย
ครับ
นี่นะครับร้าน B Hair Shop นะครับร้านที่เขาเปิดทุกวันนะฮะถ้าใครมาก็แวะมาได้นะฮะ
ครับ
ทำผมถักเดดล็อก
ปิดเร็วช่วงนี้ปิดเร็ว
ต่อผม แต่ปิดเร็วนะฮะแต่เปิดทุกวันนะฮะ
เปิดตอนเช้าครับสิบโมง
เปิดสิบโมง ใครมาข้าวสารนะฮะแวะมาได้ครับ
ไม่มีคนเลยถ้ามาก็ไม่มีคน
ไม่มีคนเลยอย่างเงี้ย เหมือนอยู่ในหนังซอมบี้เลยพี่ ผมเดินอ่ะ
บ้านแล้วครับ
ครับผมขอบคุณครับ และนี่ก็คือความเป็นไปนะครับของถนนข้าวสารในวันนี้นะฮะ ถนนนะฮะที่ได้ชื่อว่าไม่เคยหลับไหล ถนนข้าวสารเนี่ยก็สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะฮะ เคยเป็นแหล่งที่ขายข้าวสารที่ใหญ่ที่สุดในเขตพระนครมาก่อนนะฮะถ้าใครยังไม่ได้รู้นะฮะ จึงเรียกที่แห่งนี้ว่าตอกข้าวสาร เพราะสมัยก่อนเนี่ยมีขนาดที่เล็กนะฮะ ก่อนที่จะขยายให้ใหญ่ขึ้น จนมาเป็นถนนข้าวสารในปัจจุบัน ที่นี่นะครับหลายคนนะเคยมาอย่างที่ผมบอกนะเคยมาเมาอ้วก มาพบรักกันที่นี่นะร้องไห้ก็มาที่นี่ มีความทุกข์ก็มาบำบัดกันที่นี่ นัดเจอเพื่อนเก่าๆ ก็มีสถานที่อย่างนี้แหละครับ ที่ได้มาเจอกัน หัดพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่ง ครั้งแรกหลายคนก็เริ่มต้นที่นี่ หลากหลายความทรงจำที่เคยเกิดขึ้นบนสถานที่แห่งนี้นะฮะ วันนี้นะ ถนนข้าวสารแทบจะไม่เหลือบรรยากาศเหล่านั้นให้เห็นอีกเลยนะ ผมจำได้ว่าสงกรานต์นะครับถนนแห่งนี้นะเคยเป็นที่ที่ทุกคนจากทั่วโลกอ่ะ ต้องมาสักครั้งนะครับเพื่อมาเล่นน้ำสงกรานต์กัน แต่วันนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นนะฮะ สงกรานต์ที่ผ่านมาดูเงียบเหงาขึ้นมากเลย ถ้าเปรียบสถานที่แห่งนี้เป็นคนนะผมว่าที่แห่งนี้ก็คงเปรียบเสมือนคนที่กำลังป่วยหนักนะ ที่กำลังรอวันพักฟื้น เราไม่เคยคาดคิด ว่าผลกระทบจากโควิดเนี่ยมันจะร้ายแรงกันถึงขนาดนี้นะฮะ ไม่เคยมีหมอดูระดับโลกคนใดนะครับ เคยกล่าวถึง เหตุการณ์นี้แบบตรงๆมาก่อน ว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยจะต้องเจอกับอะไร มันเป็นเหตุการณ์ที่เราทุกคนเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัว และหวังว่าในอนาคตเนี่ย รอยยิ้มนะครับบนที่แห่งนี้นะจะกลับมาอีกครั้ง ในแบบที่ทุกคนทั่วโลก เคยได้เห็นมัน